สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่มีความชาญฉลาด และมีความสามารถในการวางแผนการรบในยุคสามก๊ก เขาคือ ลกซุน ลกซุนเกิดในปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยสาม คศหนึ่งร้อยหกสิบ เขาเป็นนักวางแผนและนักยุทธศาสตร์ที่สำคัญของรัฐง่อก๊ก ลกซุนเป็นที่รู้จักในฐานะผู้มีความสามารถในการวางแผนการรบที่ยอดเยี่ยม และมีความสงบเสงี่ยมในทุกสถานการณ์ หนึ่งในเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจจากลกซุนคือ การรบที่หับป๋า ลกซุนสามารถวางแผนการรบ และเอาชนะกองทัพของขงเบ้งได้ ด้วยการใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาด เขาไม่เพียงแค่ใช้กำลังทางทหาร แต่ยังใช้ปัญญาและความรู้ในการควบคุมสถานการณ์ ลกซุนเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ความชาญฉลาด ในการแก้ไขปัญหา และการรักษาความสงบเสงี่ยมในทุกสถานการณ์ เขาสอนให้เราเห็นว่า การคิดอย่างรอบคอบและการวางแผนที่ดี สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้ ดังนั้น เราสามารถนำข้อคิดและแรงบันดาลใจจากลกซุน มาใช้ใน